สนับสนุนโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท ผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบรนด์ก็อดซิลล่านึกถึงอะไหล่นึกถึงเราแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท นึกถึงบล็อกไร้สายนึกถึง iMAN คุณภาพดีราคาเอื้อมถึงได้บริการหลังการขายเยี่ยม สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะวันนี้ มา unbox เครื่องมือ นะครับเพราะว่าถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกินว่าเครื่องมือที่ร้านใช้แบบไหนไม่รวมพวกเครื่องมือพิเศษนะเอาแบบเครื่องมือ basic ประจำอู่เลย นะครับผมจะใช้อยู่ไม่กี่ยี่ห้อคัดมาแล้วว่ายี่ห้อนี้ผ่าน บางชิ้นก็ใช้เป็นตัวถูกสั่งออนไลน์แบบธรรมดาธรรมดาไม่กี่สิบบาทไม่กี่ร้อยอะไรงี้ แต่ว่าบางชิ้นจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องมือมียี่ห้อดีๆนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำกันต้องบอกก่อนไม่ได้สปอนเซอร์นะไม่ได้มีใครจ่ายเลยสักบาทเดียวแต่ว่าอันนี้คือใช้จริงๆนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ สำหรับเครื่องมือที่ผมใช้ที่ร้านนะ ที่ใช้ประจำประจำเลยก็ยี่ห้อนี้ซาต้านี่นะ เอาช่างกรมาแกะดิเดี๋ยวมาดูชุดเก่าก่อน เดี๋ยวจะหาว่าเพิ่งสั่งมาอะไรงี้ไม่ได้ใช้ตัวนี้ใช้มานานแล้วนะครับเอาเข็นมาดู ใช้มาหลายชุดแล้วนี่นะชุดบล็อกนี้ นี่ นู่นก็ใช้เห็นไหม ดำๆนั่นดึกดำบรรพ์เละเทะไปหมด นี่เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องมือ อันนี้สั่งมาใหม่เพิ่งสั่งมา เป็นชุดบล็อก60 ชิ้น3/8นี่มาแกะให้ดูสดๆเลยเป็นชุดเดียวกับชุดนี้แหละ ที่ร้านนิยมใช้3/8เพราะว่างานที่ใช้มันเป็นงานเครื่อง ที่แคบๆที่เล็กๆอะไรเงี้ยนะครับ นี่ชุดนี้ อ้าวแกะออกมาดู2ชุดนี้เหมือนกัน พอดีมีลูกน้องเพิ่มก็ต้องซื้อให้มันแจกมัน ให้มันใช้งานนี่นะ ชุดของเขาซาต้า เนี่ย มีลูกบล็อกยาว นี่เป็นชุดบล็อก3/8แล้วก็ ลูกบล็อกสั้น นี่นะ แล้วก็พวกหัว ดอกจันต่างๆพวกหัวหกเหลี่ยมเห็นไหม ประมาณนี้อันนี้หัวไขควงแบนอันนี้หัวไขควงแฉกเนี่ย ประมาณนี้ ชุดข้างล่างนี่ก็จะเหมือนกันนี่นะ เป็นซาต้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ชุดคีมเอาแกะดิ นี่ชุดคีมเนี่ยนะใช้ ยี่ห้ออะไรก็ไม่ค่อยทน อันนี้ลองสั่งของซาต้ามาใช้ เคยใช้พวกของไต้หวันทั่วไปเนี่ยนะมัน ใช้ได้แบบ แป๊บเดียวอ่ะมันก็พัง บางทีหัวมันไอตัวเนี่ยตัวปลายมันเนี่ย แยกออกจากกันบ้างปากมันไม่สบกันบ้างอะไรเงี้ย พังบ่อยพังไวนะครับ นี่อันนี้เป็นของซาต้าเพิ่งสั่งมาชุดแรก มาลองใช้ดูอันนี้ครีมถ่าง นี่ อันนี้ครีมหุบนี่นะ นี่ปากแหลมๆอย่างนี้เอาไว้หนีบพวกปิล็อกนะครับ ลองเอามาใช้ดู น่าจะผ่านแหละเพราะว่าซาต้าเครื่องมือเขาดีนะครับ แล้วก็ feeler gauge ที่ใช้ประจำก็จะเป็นของซาต้าเช่นเดียวกันเอาแกะดิ ช่างเคนช่วยกันแกะ feeler gauge เนี่ยไม่เข้าใจทำไมแบบมึงทำเป็นเบอร์เดียวมาขายไม่ได้เหรอเพราะว่าส่วนมากจะใช้ของ D-Max เบอร์อะไรเบอร์15ใช่ไหมช่างก่อน 0.15 เนี่ย ตัวนี้เพิ่งออกมาใหม่ตัวเล็กยาวด้วย ช่างกรบอกว่าใช้แบบสั้นๆแล้วมัน บาดมือเวลาเข้าไปล้วงตั้งวาล์วอะไรเงี้ยมันชอบบาดมือช่างกรว่างั้น สำหรับเครื่องมืออีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ช่างอาร์ม request มาเลยเอาช่างอาร์มมาแกะดิ เอาไว้ตั้งวาล์ว All New D-Max ใช่ไหมช่างอาร์ม All New D-Max สูบ4โคตรแคบเลย นี่ไขควงกว่าจะหาลงตัวได้ต้องลองใช้ดูก่อน จะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ นี่นะ ไขควงแบนซาต้าอีกเหมือนกัน นี่ แล้วก็ อันนี้เล็กๆน้อยๆเหล็กเอาไว้ดูดนะครับ ไว้ดูด เวลาน็อตมันร่วงอะไรอย่างงี้นะ น็อตร่วงในที่แคบนะครับ เหล็กดูดชอบหายอันนี้ไม่กี่บาทหรอก200-300เอง แล้วก็เครื่องมือในชิ้นส่วนที่สำคัญ สำคัญมากๆในการประกอบเครื่องยนต์โดยเฉพาะเลยนะครับที่ใช้มา หลายตัวแล้วพังก็หลายตัวหมดอายุก็หลายตัวก็คือ นี่ด้ามปอน ด้ามขันปอนไว้เช็คกำลังเช็คแรงขันน็อต เนี่ยนะในพวก คู่มือประกอบเครื่องยนต์ที่ผมใช้ ผมจะใช้ซาต้าโดยเฉพาะอยากใช้พวก Snap On เหมือนกันแต่ว่าโคตรแพงเลยตัวหนึ่งหลายหมื่นเอ้าช่างกรแกะดิอันนี้เพิ่งมา ช่างอาร์มมันขอเบิกใหม่ตัวหนึ่ง ของซาต้าเขาก็มีนะที่เป็นดิจิตอลตัวเป็นหมื่นก็มีนะครับแต่ว่าผมเน้นเป็นใช้เป็นแอนะล็อกมากกว่า เน้นใช้เป็นแบบพวก ตั้งเอาแล้วก็ขันลั่นเอานี่นะ เนี่ยตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้ก็เป็น3/8เหมือนกัน เป็นตัวกลางนี่นะ นี่ ซื้อมาเสริมทับ มีแทบจะครบทุกไซส์แล้วแหละซาต้า ผู้บริหารซาต้าถ้าเห็นอยากจะเข้าสปอนเซอร์ก็ได้นะครับยินดี นี่ตัวเล็กตัวกลาง ตัวกลางขึ้นมาแล้วก็ตัวใหญ่นะครับนี่ประมาณนี้ แล้วก็เครื่องมืออีกชุดหนึ่งที่ใช้แล้วก็ไม่ผิดหวัง ไม่ใช่ของซาต้าแต่เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนี่มาดู เอาช่างกร ยี่ห้อนี้ นี่ ดีวอล ตัวนี้ซื้อมาจาก TikTok ให้ครบเลยเห็นไหม ตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่นี่นะดัมฟรีแล้วก็ลูกบล็อก บล็อกสั้นบล็อกยาว ประแจ หัวขันดอก torque หกเหลี่ยมนี่นะบล็อกหกเหลี่ยม ประแจ L มีหมดนะครับนี่ข้อต่อสั้นกลางยาวตัวเล็กตัวใหญ่มันจัดเครื่องมือได้ครบดีไม่หายชุดนี้เอาไว้ให้เฉพาะช่างอาร์มใช้คนเดียวนะครับถ้าเกิดว่าหายแม้แต่ชิ้นเดียวผมให้มันซื้อใหม่ทั้งชุดนะครับหักเงินเดือนมันด้วย นะใช่ไหม ใครใช้ของมึงนั่นแหละใช้อาร์ม ใช่เหรอ ถ้าเกิดว่าเป็นข้อตกลงกันสมมุติว่า ลูกบล็อกหายลูกหนึ่ง ผมให้มันซื้อใหม่ทั้งชุด ดีไหม
ซวยผมอะซวยเลย
สวยเลย คุณเล่น
หายบ่อยสุดเลย
แต่ว่าเครื่องมือเราต้องรักษานะครับถ้าเกิดว่ามันตายในหน้าที่ไม่เป็นไรแต่อย่าให้หายดีที่สุดนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงเครื่องมือที่ จะไม่มีติดอู่ไม่ได้เลย นี่ iMAN ตัวเล็ก ตัวกลาง ตัวใหญ่นี่นะ ตัวเล็กนี่เอาไว้ใช้ทำอะไรช่างกรส่วนมากเครื่อง
ใช่
พวกรื้อแหวนรอง หัวฉีดอะไรงี้นะครับ แล้วก็ตัวกลางเนี่ยจะเอาไว้พวกขันน็อตล้อรถอะไรงี้
ยิงเกียร์น็อตเกียร์
นะครับ น็อตเกียร์ยกเกียร์ส่วนตัวใหญ่เนี่ยเอาไว้เก็บพวกงานใหญ่ๆพวกไฟวีน พวกน็อตล้อรถ10 ล้อ หรือแม้กระทั่ง น็อตมูเล่หน้าของ Honda นะครับ
ด้ามคัน
ตัวนี้ รับประกัน ใช้เอง Honda ยังไงก็ออกมูเล่หน้านี่นะ ตัวนี้ใหญ่สุด นี่เบิ่มเทิม ยังไงก็ออกนะครับ แรงดีมากๆขอให้ชาร์จแบตให้เต็มมูเล่หน้าไม่เคยถอดยังไงก็เอาอยู่นะครับ ส่วนเครื่องมือทุ่นแรง ที่ ต้องใช้ในงานเครื่องก็คือตัวนี้ ดัมฟรีตัวน้อย 3/8 ช่างกรเอาลูกบล็อกมาลองเสียบดูดิ ตัวเนี้ยลองใช้มาทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นจีนเป็นไต้หวัน หรือว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไม่พ้นยี่ห้อนี้ เวิร์ด ตัวนี้ดีที่สุดที่เคยใช้มานะครับ ทนใช้งานมานานแล้วนี่ ยี่ห้อนี้ ราคาอาจจะสูงไปนิดนึง แต่ว่าคุ้มแน่ๆ ใช้สำหรับงานเครื่องนะครับนี่3/8เล็กๆแบบนี้ นี่นะ น้อยๆใช้ของเวิร์ดนะครับ ไม่ใช่ว่าหัวสูงแต่ว่ามันทนใช้แล้วคุ้มค่านะครับ อีกอันนึง เกจวัดลมเกจวัดลม นี่ก็ใช้มาทุกยี่ห้อแล้วเหมือนกัน ราคาหลักหลายพันหลายร้อยก็ใช้มาหมดแล้วแต่ก็มาจบที่ของเวิร์ดนะครับนี่ มีไฟแสดงผลได้แบบนี้มีทั้งเป็นปอนด์แล้วก็เป็นบาร์นะครับ ของเวิร์ดนี่ก็ทน ใช้ได้ดีนะครับแนะนำกันเอาไว้นะครับ สำหรับ ประแจแหวนสองข้างนี่นะ ยาวๆอันนี้เอาไว้ใช้ได้หลายงาน ชุดนี้ผมสั่งจากออนไลน์มา ถูกๆแต่มันก็ใช้ดี ชุดหนึ่งไม่ถึงพัน นี่นะมันจะมีทุกเบอร์มี8 10 12 13 14 16 17 18แล้วก็19ไหม19 21มีหมด ตัวนี้ไม่ต้องเอามียี่ห้อก็ได้นะ เนี่ยใช้ได้เหมือนกันเอาไว้โหนพวกสายพานก็ได้นะสายพานวีโก้อะไรเงี้ย สายพานวีโก้หรือไม่ก็ขันน็อตไอ้พวกที่ว่ามันอยู่ลึกๆที่แคบอะไรเงี้ย นะใช้ดีนะครับ ส่วนประแจที่ผม ใช้มาตั้งแต่ฝึกเป็นช่างเลยเอาช่างกรรวบขึ้นมาดูเลย เอามาหมดเลย เป็นยี่ห้อนี้ ใช้มาตั้งแต่หัดเป็นช่างอ่ะหัดเป็นช่างใหม่ๆยังจับประแจไม่เป็นเลยนะครับ เป็นยี่ห้อนี้ มาบอกที่แรกเลย นี่ อีเซตัสตัวนี้ของตุรกี นี่นะ ประแจยี่ห้ออีเซตัสจะมีครบทุกเบอร์นะครับ ใช้ดีแล้วก็ราคาเนี่ยรับได้ ผมจะไม่ใช้ประแจที่ยี่ห้อแพงมาก พวก Snap On อย่างมากเคยใช้นะเคยใช้ของ Blue Point เป็นลูกของ Snap On แต่เป็นผลิตจีนนะรู้สึกว่าจะผลิตจีน นี่ ของ e s t a t ตัวนี้ใช้ดีนะครับเผื่อใครอยากจะไปซื้อตาม ส่วนบล็อกลมเครื่องมือลมที่ใช้ก็ยังคงเป็นเวิร์ดอยู่เหมือนเดิม นี่ ใช้เวิร์ดตัวนี้เอาไปยิงล้อ นี่ มาฟังเสียงกันเวิร์ด เดี๋ยวจะยิงออกให้ดู ลองยิงดิช่าง เคยใช้บล็อกลมมาหลายยี่ห้อแล้วล่ะ เห็นไหม บล็อกถอดล้อก็จะใช้ของโคเก้นนี่นะเป็นของโคเก้นไหนดู นี่ นะ จะหนาหน่อยนะครับสำหรับงานลมแบบงานหนัก เคยใช้พวกบล็อกลมมาเยอะแล้วหลายยี่ห้อนะครับ ส่วนพวกลูกบล็อกต่างๆเนี่ย นี่นะ จะให้ดู มันจะแตกต่างกันอย่างนี้เนี่ยมีสีดำ ทั้งกรจับดิ สีดำสีขาว เนี่ย มันมีความหมาย สีดำเนี่ยเอาไว้ใช้กับงานลม งานบล็อกลมงานหนัก over torque torque สูงๆแต่ถ้าเป็นบล็อกขาวเอาไว้ใช้กับมือ ไว้พวกก๊อกแก๊กขันมือขันด้ามอะไรงี้นะครับแยกกันให้ถูกอย่าเอาพวกเนี้ยพยายามอย่าเอาพวกเนี้ยไปใช้กับงานลมเพราะว่ามันจะรูดหรือมันก็แตกนะครับ สุดท้ายทุกอู่ต้องมีนะครับ คีมล็อก นี่มาดู คีมล็อกจะใช้อยู่ยี่ห้อเดียวอันนี้ อ๋อซาต้าก็มีไม่รู้สั่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ใช่ยี่ห้อเดียวเมื่อก่อนจะใช้เป็นตัวนี้ ไวกิฟ หัวกวาง นี่นะ ไวกิฟเออร์วิน ยี่ห้อนี้ดีไม่แพงด้วยนะครับ นี่ ซาต้าก็ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าหลักๆผมจะใช้เป็นไวกิฟ ใช้มาตั้งแต่เป็นช่างฝึกหัด นะครับ นี่เครื่องมือก็ประมาณนี้ถ้าไม่ใช่เครื่องมือพิเศษนะเป็นเครื่องมือพวกที่เอาไว้ใช้ในอู่ทั่วไปไว้แจกลูกน้องใช้นะครับ ส่วนมากก็จะเน้นเป็นชุดนี้ นี่นะ ซาต้าตัวนี้ นี่มันเข้าที่แคบได้ สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้บล็อก3/8ยังไม่เคยใช้บล็อกนี้ใช้เป็น4หุน ลองมาใช้3/8แล้วจะติดใจนะครับ เพราะว่ามันสามารถเข้าที่แคบได้ดีซ่อมเครื่องได้ เวลาเราซ่อมพวกแหวนรองหัวฉีดหรือว่า maintenance เกี่ยวกับเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้มันเข้าซอกเข้าซอยได้ดีนะครับแล้วก็เอามาจับคู่กับตัวนี้ นี่ บล็อก ไฟฟ้าของ iMAN อันไหนคอรถวะช่างกรนี่คอรถเขาจะมีแถมให้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเสียบดิ เสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็เอา บล็อก3/8เสียบ เนี่ย จบแล้ว เนี่ยเอามาจับชุดกับบล็อกไฟฟ้าของ iMAN ตัวเล็ก งาน maintenance ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเพราะว่าชุดนี้มันเข้าที่แคบได้ดีมากๆนะครับประมาณนี้ถ้าเกิดว่ามีใครสงสัยสนใจว่าที่อู่ใช้เครื่องมือยี่ห้ออะไรใช้แบบไหนถ้าพอจะแนะนำได้ก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับหลังไมค์ทาง Facebook ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะตอบให้ ก็ประมาณนี้วันนี้มีเครื่องมือมาโชว์คร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับถ้าเกิดไม่มีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อม เป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ